อุ้ยมาดูกันครับว่าเราโดนอะไรครับนี่ครับ กบครับผมโอ้ยตัวยังใหญ่ อะไรกินเนี่ย ปอบหรือเปล่า นี่ครับ ประมาณ2 กิโลนะครับอันนี้ สวยงามสวยงาม สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูเบ็ดนะครับเบ็ด เหยื่อปลาหมอเหยื่อปลาหมอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะได้ไหมเบ็ดเหยื่อปลาหมอเราจะใส่ตอนกลางวันนะครับ อันนี้คือช่วงเช้านะครับที่เราเดี๋ยวจะไปดูกัน โอเคครับผม ตามมาครับ อันนี้คือเหยื่อนะครับเหยื่อปลาหมอ ไปลุย ดูครับตรงนี้น้ำไหลแรงมาก เดี๋ยวเรามาข้ามสะพานกันนะครับแต่ว่าสะพานมันแบบ เหมือนมันจะพังอะนะ <laughs> เอาไป เสียวเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโยกอะ ดูตรงไม้ท่อนนั้นดิมันหักไปแล้วอะ เช็คก่อนเช็คก่อน ยังพอได้ยังพอได้ โอเค ผ่าน เรียบร้อยครับเรียบร้อยนะครับอยู่ข้างในนู่นเห็นไหม มันเริ่มเทิมเลยครับนี่ฮะ ดูครับผม สวยงามสวยงาม ติด นี่ครับ ดู อ๋อมันติดแล้วมันติดแล้ว มันติดแล้วครับมันติดแล้ว <laughs> นี่ครับมันติดแล้วโอ้โหแต่ปลาหมออยู่ข้างบน เรามองมาไม่เห็นว่าโดนนะ ดูครับติดแล้วครับ โอเค เรียบร้อย สวยงาม จัดไป โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว เบ็ดหลุดนะเมื่อกี้ คันเบ็ดหลุดเห็นมันโยกโยก เดี๋ยวมาดูครับตัวใหญ่ไหม จับอะไรฉันได้
จับน้ำไปเห็นนะพี่
ยังไม่เจอนะครับ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อมาแล้วมาแล้ว นี่ เบิ่ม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  ดึงคันเบ็ดหลุดเลย โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ปลาดุกเอ้ยปลาช่อนครับดูนี่ สวยงาม อุ้ย ดูครับดูครับ เหลือแต่หัวครับ อะไรกินเนี่ย ปอบหรือเปล่า <laughs> ดูครับเหลือแค่นี้ น่าจะเป็น ปูมากินนะ ดูครับ สภาพโอ้โห ไม่เหลือเลยครับเหลือแต่หัวครับตัวนี่ไปหมดแล้วครับ โอเค อุ้ยมาดูกันครับว่าเราโดนอะไรครับนี่ครับ กบครับผมโอ้ยตัวยังใหญ่ เห็นไหมใหญ่มากใหญ่มาก เบิ่มเทิมเลยครับโอ้โหมันใหญ่จริงใหญ่จริง ดู ฮึบโอ้โห กบครับผมตัวใหญ่มาก โอ้โหดู สุดๆไปเลย ใหญ่จริงใหญ่จริงครับดูฮะ เบิ่ม โอ้โห ปลาอะไร ปลาอะไรครับ ปลาช่อนนะครับปลาช่อน สวยงามครับสวยงามเช้านี้ โยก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 โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว
คือไตรปอนนี่
<laughs> ตัวไม่ใหญ่แต่ก็โดนนะ นี่ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วนี่ครับหนึ่งตัวครับ โอเคเดี๋ยวปลดก่อน ผลงานเช้านี้ครับรอบเช้า ประมาณ2 กิโลครับ ประมาณ2 กิโลนะครับอันนี้ สวยงามสวยงาม อันนี้รอบเช้าเดี๋ยวรอบ9 โมงเดี๋ยว9 โมงเรามาดูอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็7 โมงนะครับ โอเค ไป เป็นนั้นว่า เสร็จรอบแรกเดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ